สวัสดีค่ะ ของเรา WSC เราก็โดดเด่นเรื่อง IELTS เนาะเนื่องจากของเราอ่ะเป็นสถานที่สอบอย่างเป็นทางการของ IELTS ด้วย ซึ่งกำลังพัฒนาปรับปรุงอยู่ตอนนี้นะคะอ่ะง่ายๆ IELTS ถ้าเป็น part ที่ครูสอนนะคะ ส่วนมากจะเป็น writing IELTS จริงๆ มันมี สี่ part เนาะ มันก็จะมี reading writing listening speaking นะคะ แต่เป็น part สมมติที่ครูสอนตอนนี้ writing เรามาดูด้วยกัน การเขียนเราใช้แค่สอง task task one task two ทำยังไงก็ได้ให้เขียนสอง task นี้ภายใน หกสิบ นาที task one เป็นกราฟ task two เป็น opinion ถ้าอยากรู้ว่าเขียนยังไงให้ดี เขียนยังไงให้ได้เกิน หก หกจุดห้า แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับ basic ของนักเรียนด้วยเนาะ มาลงเรียนกับที่ WSC ค่ะ เราดังเรื่อง IELTS อยู่แล้ว เชิญนะคะ